สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เศษขยะในแผ่นดินไทย ที่นักการเมืองไทยเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา สิ่งที่คนไทยต้องรู้ ในปีพ.ศ. 2557 เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไทยในตอนนั้น ได้ระดมกำลังไล่ล่าแรงงานชาวเขมรที่เข้าเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย โดยล็อตแรกนั้นเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานเขมรเถื่อนได้มากถึงกว่า 150,000 คน และผลักดันส่งกลับประเทศเขมรในทันที และเตรียมที่จะผลักดันแรงงานเขมรเถื่อนอีกหลายแสนคนออกนอกประเทศไทยในล็อตที่ 2 ตอนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกมาตำหนิรัฐบาลไทยที่ส่งแรงงานเขมรเถื่อนจำนวนมากกับประเทศเขมรในพื้นที่ชายแดนติดกัน ตอนนั้นมีแรงงานเขมรเกิดอุบัติเหตุตาย 8 คน และบาดเจ็บ 10 คน จากเจ้าหน้าที่ที่นำแรงงานเถื่อนเหล่านี้ขึ้นรถเพื่อส่งกลับข้ามไปฝั่งชายแดนเขมร รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเขมรออกมาเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของไทยและกองทัพไทยออกมารับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตของแรงงานเถื่อนพวกนี้ ตอนนั้นเขมรเรียกร้องอะไรก็ได้หมดทุกอย่างจากผู้นำปัญญาอ่อนของไทยยุคนั้น จนทำให้เจ้าหน้าที่ของไทยเกิดความเบื่อหน่ายที่จะทำงานรับใช้แนวคิดของรัฐบาลในยุคนั้น เพราะมีคำสั่งให้ยุติการกวาดล้างชาวเขมรที่เป็นแรงงานเถื่อนหลบหนีเข้าประเทศ แถมห้ามส่งแรงงานเถื่อนจำนวนมากที่เตรียมจะผลักดันออกนอกประเทศไทยอีกหลายแสนคน นี่คือความอัปยศของรัฐบาลไทยในยุคนั้น แถมยังส่งหลานสาวของพวกพ้องตนเองนั้นให้ไปเป็นสะใภ้ของเขมรอีก แรงงานเขมรที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายในปี 2557 มีเพียงแค่ 80,000 คนเท่านั้น แต่พบว่ามีแรงงานเถื่อนชาวเขมรในประเทศไทยมากถึงกว่า 900,000 คน หลังจากการปฏิวัติรัฐประหารของทหาร เราก็ได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นปกครองประเทศยาวนานถึง 8 ปี แต่ไม่เคยสนใจในเรื่องของแรงงานเถื่อนชาวเขมรเลยสักครั้ง และนับจากปี 2557 จนถึงปัจจุบันก็ปาเข้าไป 9 ปีเต็มๆ ที่ทำให้แรงงานเถื่อนชาวเขมรได้พากันออกลูกออกหลานกันเต็มประเทศไทย เฉพาะเด็กๆที่คลอดออกมาจากแรงงานเถื่อนชาวเขมร พบว่าภายใน 9 ปี มีเด็กชาวเขมรเกิดในประเทศไทยสูงถึงกว่า 1,200,000 คน และเด็กพวกนี้ก็เป็นภาระหนักต่องบประมาณแผ่นดินของประเทศไทย ทั้งด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ด้านสุขภาพของเด็กๆเหล่านี้ สรุปก็คือคนไทยต้องเสียภาษีเลี้ยงดูบุตรหลานของแรงงานเขมรเถื่อนจำนวนมาก มาถึง 9 ปีเต็มๆ เด็กๆเหล่านี้เกิดขึ้นเปรียบเสมือนเป็นขยะสังคมในแผ่นดินไทยที่เกิดจากผลไม้พิษ ที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นแรงงานเถื่อน และหลบหนีเข้าออกนอกประเทศได้ง่ายดาย หอบเงินไทยกลับบ้านไปสร้างฐานะให้ตนเองสุขสบายขึ้น แต่ลับหลังก็คอยเสี้ยมให้ญาติพี่น้องเกลียดคนไทย และขี้คุยว่าผู้นำรัฐบาลไทยทุกคนล้วนเกรงกลัวต่อฮุนเซน ผู้นำเขมรของเขา จึงไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนในประเทศไทยที่จะกล้ามาแตะต้องแรงงานเถื่อนเขมรได้ แค่นี้ยังไม่พอ ภาพที่เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันว่าเขมรนั้นไม่เคยเกรงกลัวผู้นำของประเทศไทยเลยก็คือ อุปทูตของเขมรได้ออกคำสั่งให้ผู้นำไทยเปิดให้มีโรงเรียนสอนภาษาเขมร ให้เด็กๆลูกหลานแรงงานเถื่อนของเขมรที่มีจำนวนมากกว่า 1,200,000 คนที่อยู่ในประเทศไทย แถมออกคำสั่งห้ามผลักดันแรงงานเถื่อนชาวเขมรที่เป็นพ่อแม่ของเด็กๆพวกนี้กลับประเทศโดยเด็ดขาด เขมรไม่เคยเกรงใจผู้นำประเทศไทย เพราะเขารู้ว่าผู้นำไทยทุกคนนั้นโลภมาก และหวังจะได้ส่วนแบ่งพลังงานก๊าซธรรมชาติในเขตพื้นที่ทับซ้อนในเขตทะเลอ่าวไทยนั่นเอง มีผู้นำขี้หมาแบบนี้ คนไทยทั้งประเทศก็ต้องทนทุกข์เสียเงินภาษี มาเลี้ยงดูแรงงานเขมรเถื่อนกับลูกหลานพวกนี้ตลอดไปตลอดชีวิต แถมรัฐบาลต้องกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศ ให้คนไทยและลูกหลานคนไทยทั้งชาติมาเลี้ยงดูคนพวกนี้อีกไปตลอดชาติ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ผมเขียนเตือนฮุนเซนตั้งแต่บทความแรกๆแล้วว่า การกระทำของฮุนเซนต่อวัฒนธรรมของคนไทยนั้น จะส่งผลเสียร้ายแรงที่สุดต่อประเทศเขมรในสักวันหนึ่ง ฮุนเซนยังไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของชาวสยามในเรื่องความรักชาติและความภาคภูมิใจในศิลปะและวัฒนธรรมของแผ่นดิน วันนี้ฮุนเซนออกมากลืนน้ำลายตนเองและประกาศถอยออกมาก้าวหนึ่ง ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับมวยไทยและวัฒนธรรมไทยอีก แต่ยังโกหกประชาชนของตนเองอีกว่า ได้มีการปรึกษากับผู้นำลาวและไทยแล้วว่า จะแยกประเภทมวยของแต่ละประเทศออกจากกันให้ชัดเจน ให้เป็นวัฒนธรรมศิลปะการต่อสู้เฉพาะของประเทศนั้นๆ กล่าวก็คือ จะไม่พูดถึงว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของทุกมวยในชาติเอเชียอาคเนย์อีก แต่นั่นมันก็สายเกินไปแล้ว เพราะศิลปะมวยไทยของประเทศไทยนั้น มันไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของผู้นำไทยเลย ที่ฮุนเซนยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูด หลอกประชาชนของตนเอง ฮุนเซนไม่เคยรับรู้เลยว่า ศิลปะมวยไทยนั้น มันเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของคนไทยทั้งประเทศ และคนที่เป็นตัวแทนของคนไทยก็คือ สมาพันธ์มวยไทยไม่ใช่ผู้นำไทยที่จะเป็นผู้ตัดสินใจเองได้ ประเด็นที่ฮุนเซนยอมถอยออกมาหลายก้าวเพราะปัญหาสองอย่างก็คือ 1. ศิลปะมวยไทยโด่งดังและมีสมาพันธ์มวยไทยมากถึง 5 ทวีป และในกีฬายูโรเปียนก็จะทำการจัดการแข่งขันชกมวยไทย ในทวีปยุโรปทั้งหมด และอีกไม่นานกีฬามวยไทยก็เตรียมจะถูกพิจารณาเข้าสู่กีฬาโอลิมปิกสากลที่คาดว่าจะเป็นกีฬาที่จะมีคนดูมากที่สุดในโลก และแถมตอนนี้มีการนำกีฬามวยไทยเข้าไปบรรจุเข้าไปในเกมเพลย์ที่รวบรวมศิลปะการต่อสู้ที่สำคัญของโลก มาทำการแข่งขันกัน และมวยไทยนั้นก็จัดให้อยู่อันดับต้นๆของศิลปะการต่อสู้ของโลก แต่ไม่มีกุนขแมร์ไม่มีมวยลาว หรือสารพัดมวยในประเทศอาเซียน จะมีแต่ศิลปะการต่อสู้ที่เป็นสากลที่ทั่วโลกเขายอมรับเท่านั้น 2. คนเขมรตกงานนับล้านคนในทันที และเป็นประวัติศาสตร์ที่แรงงานเขมรถูกส่งกลับประเทศเป็นจำนวนมาก เป็นประวัติการณ์ในยุคที่ฮุนเซนปกครองประเทศเขมรมา และตกงานจริงๆ ไม่ได้พูดเล่น และประเทศไทยก็เปิดด่านพรมแดนเมียนมามาเรียบร้อยแล้ว และจะมีแรงงานเมียนมานับล้านคนเข้ามาทำงาน แทนแรงงานเขมรแบบถอนรากถอนโคน จนแทบจะหมดไปจากประเทศไทย และคนที่เขาเลือกแรงงานเมียนมาเข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็คือเจ้าของกิจการเอกชนทั้งหมด ไม่ใช่รัฐบาลไทยหรือผู้นำไทยทั้งสิ้น ประเทศไทยไม่ได้ปกครองแบบประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ ที่จะให้อำนาจของผู้นำมามีอำนาจในทุกเรื่องได้ และนับจากนี้ไปนอกจากจะไม่เหลือแรงงานเขมรในประเทศไทยแล้ว แม้แต่ขอทานเขมรเร่ร่อนในไทยก็จะถูกกำจัดให้หมดด้วย และผลจากการคิดไม่ดีของฮุนเซนต่อศิลปะและวัฒนธรรมของแผ่นดินไทยนั้น มันจะส่งผลไปถึงลูกเมีย ญาติพี่น้องของฮุนเซนที่เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลประเทศไทย คุณจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของคนสยาม เมื่อเขาได้เกลียดแล้ว มันหายยากมาก และมันจะไม่มีวันลืมไปอีกนาน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ สหรัฐอเมริกา ยุโรป นาโต และชาติพันธมิตร อย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ คงเห็นพ้องตรงกันว่า ควรจะเร่งทำสงครามกับรัสเซียกับจีน ให้เสร็จสิ้นลงในระยะสั้น เพราะมีตัวแปรคือซาอุดิอาระเบียที่พร้อมเรื่องของพลังงาน และมีความเอ็นเอียงไปทางจีนกับรัสเซีย หากมีการรบที่ยืดเยื้อออกไป ผลลัพธ์ออกมาอาจจะพ่ายแพ้ต่อจีนกับรัสเซียได้ สงครามเดิมพันอะไร หากมีฝ่ายที่ชนะ และฝ่ายที่พ่ายแพ้ 1. หากสงครามฝ่ายพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาชนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ประเทศที่ปกครองด้วยคอมมิวนิสต์จะหายไปหมดบนโลกใบนี้ สหรัฐอเมริกาและยุโรปและชาติพันธมิตรจะขึ้นมามีอำนาจทั้งด้านของการเมืองเศรษฐกิจของโลก 2. หากจีนกับรัสเซียชนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศต่างๆ ทั้งหมด ให้กลายเป็นจีนเดียว หรือคอมมิวนิสต์เดียว หรืออาจจะเกิดประเทศกลุ่มพันธมิตรคอมมิวนิสต์ขนาดใหญ่ เหมือนอดีตสหภาพโซเวียต และถูกปกครองในระบอบจักรวรรดิคอมมิวนิสต์จากผู้ชนะสงคราม ผลได้ผลเสียของประเทศ วางตัวเป็นกลางมาตลอด เช่นประเทศไทยและซาอุดิอาระเบีย ในรายของซาอุดิอาระเบียนั้นจะหนักหนาสากรรจ์ที่สุด ไม่ว่าฝ่ายไหนชนะซาอุดิอาระเบียจะต้องเผชิญกับปัญหาหนักที่สุด เช่น ถ้าสหรัฐอเมริกากับชาติพันธมิตรชนะสงคราม ซาอุดิอาระเบียจะต้องรับเคราะห์กรรมหนักที่สุด ในฐานะเป็นผู้ยืนอยู่ข้างฝ่ายคอมมิวนิสต์ แต่ถ้าฝ่ายจีนกับรัสเซียชนะ ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์ที่สุดในโลกอาหรับก็คืออิหร่าน ที่มีความใกล้ชิดกับรัสเซียและจีนมากที่สุด และอาจเกิดสงครามลัทธิศาสนา การนับถือนิกายตามมา เพราะเป้าหมายของอิหร่านก็คือ อิสลามต้องนับถือนิกายเดียวเท่านั้น คือชีอะห์ ในขณะที่ซาอุดิอาระเบีย 93% นับถือนิกายซุนนี ซึ่งเป็นความปรารถนาสูงสุดของผู้นำอิหร่าน สำหรับประเทศไทย การลงนามต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีน และการลงนามประณามรัสเซีย ในสงครามรัสเซียกับยูเครน ในปีที่ 2 เท่ากับประเทศไทยเข้าไปอยู่กับฝ่ายสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรแล้วถึง 70% อีก 30% คือการเผื่อเอาไว้กับความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ถ้าจีนกับรัสเซียชนะประเทศไทยก็ต้องกลายเป็นหนึ่งในมณฑลของจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนไทยอาจจะสูญเสียดินแดนการปกครองให้กับจีนทั้งหมด และเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์เดียวเหมือนจีน คนที่จะมีความสุขที่สุดก็คือลาวกับเขมร ที่จะใช้ข้ออ้างขอปักธงชาติของตนในแผ่นดินไทย แต่เชื่อว่าจีนคงไม่ยอมและจีนจะปักธงจีนในแผ่นดินไทยแทน หรือปักธงคู่กับธงชาติไทยในฐานะเป็นประเทศมณฑลหนึ่งของจีน แต่ถ้าสหรัฐกับฝ่ายพันธมิตรชนะ ประเทศไทยก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง นอกเสียจากการสิ้นสุดลงของการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์จีน ประเทศไทยยังดำรงอยู่อย่างปกติ นอกเสียจากประเทศไทยจะคิดการใหญ่ เหมือนผมคิดคือ ถือโอกาสบุกประเทศเขมรกับลาว ให้มารวมเป็นแผ่นดินเดียวกับสยามทั้งหมด และไล่ชนชาติเขมรให้ไหลไปตามทะเล และทำให้สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ให้หายไปหมดจากโลกใบนี้แบบถาวร จะได้ไม่ต้องมีภาพชาวเขมรอพยพจำนวนมากมาพึ่งพาชาวสยามอีก และพอพวกมันสงบสุขขึ้นมา ก็เตรียมวางแผนหักหลังประชาชนชาวสยามอีกเหมือนเดิม ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ